กับ เอฟวัน หน้ากากจีนครับผม จับตาดูที่มือของเขาแล้วก็ที่หน้ากากของเขานะครับ ตอนนี้เป็นสีอะไรสีแดงนะครับ ตบมือ นี่คือ เอฟวัน หน้ากากจีน นี่ฮะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วครับ จับตาดูฮะหาชมยากครับ ทางด้าน นายกต้นครับจัดมาให้พี่น้อง ชาวอบต.คลองหกได้ชมกันครับ เปลี่ยนอีกแล้วนี่ เราจะไปให้ดูกันชัดๆให้ดูกันจะๆเลยครับเมื่อกี้มันจะไกลไปนะฮะ นี่คือ เอฟวัน สุดยอดกายกรรมเปลี่ยนหน้ากากจีนครับ จับตาดูฮะพี่นี่ดูครับ เปลี่ยนกันได้เห็นกันจะๆกันที่โต๊ะกันเลย เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะครับ ตรงไหนอยากเห็นชูแบงค์ร้อยขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะฮะ นี่ครับโต๊ะท่านประหลัดก้อยฮะนี่ดูให้ชัดๆเลย นี่ท่านประหลัดก้อยครับดูฮะ นี่มองทันไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านประหลัดก้อยด้วยนะฮะ เราจะให้ดูกันแบบสามมิติ ดูกันจะๆชัดๆไปเลยครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับรวยๆเฮงๆ นี่ ถ่ายให้ทันแล้วไปกอดูเอาเองนะฮะ เด็กชงเหล้าครับเด็กชงเหล้าขอน้ำแข็ง กับน้ำให้ทีมงานด้านหลังด้วยนะครับ ตลกนักมายากลนักดนตรีขอน้ำกินด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ ขอน้ำด้านหลังและน้ำแข็งด้วยครับ เรามาชมความสุขความบันเทิงกันต่อนะครับ นี่คือสุดยอด ทันไหมครับพี่ ขอบคุณมากครับผม ตบมือดังให้พี่สาวด้วยนะครับผม และนี่คือ F1 กายกรรมเปลี่ยนหน้ากากจีน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูครับเราให้ชมให้ดูกันใกล้ๆให้ดูให้ชมกันจะๆไปเลยครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆแล้วก็เฮงๆตลอดปี 2568 นะฮะ ด้วยความเป็นสิริมงคลนะครับ อ๋อขอถ่ายรูปโอ้โหได้ครับ แล้วนับ 1 2 3เดี๋ยวคุณพี่ผู้หญิงเปลี่ยนหน้าให้ดูหน่อยฮะ อ๋อไม่ได้ใส่หน้ากากมานะฮะอ๋อโอเคครับ อีกสักครู่นะครับกับวงดนตรีต่ายมิวสิกนะฮะพร้อมกับนักร้องแดนเซอร์ จะมอบความสุขความบันเทิงนะฮะ แล้วก็จะมีการจับรางวัลนะครับอีก700กว่ารางวัลเลยทีเดียว ดูฮะพี่ดูใกล้ๆเลยฮะ จับตาดูแบบ exclusive เลยครับนี่ดูจับไว้จับไว้นี่จิ้มไว้ครับ โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะฮะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ